สวัสดีจ้า มาเจอกันอีกแล้วเนาะ
เอามือหลอด
กับช่องคนไกลบ้าน วันนี้จะพามาดูร้านดอกไม้ในหมู่บ้านนะจ๊ะ มาซื้อดอกไม้ปลูกหน้าปลูกในสวน นี่ เป็นร้านเล็กๆนะคะ
เขาก็สิถามเคยเห็นแบบนั่นปะเขาเคยเห็นร้านดอกไม้เทียว
แล้วมาเกิดใส่มาเกิดกันเด้อพี่น้อง
แต่เขาที่หลังเขาอยู่
นี่ที่นี่ก็มีนี่
จริงว่าเอาอันชันมีอันชัน เอา
มันท่านมีแล้วเด้
อยากได้อ่ะเอาไปของของนะ
ไหนห้องใดไหน
เอาฝาอ่อนอ่ะ
ไหน อันนี้นะ
อืม
เลือกใส่ถุงเลย แล้วจะเอาใส่กันนี่วะ เดี๋ยวแม่ย่างกันข้าวหนึ่ง นี่ถึงมาซื้อสิไปปลูกให้หน้าบ้าน จะมีอันนี้
อ่ะเบา
แล้วจ้าแล้วเราก็มาฮอดบ้านเธอเนาะ
ไปแล้ว
อัน นี้ก็เป็นดอกไม้ที่เราได้มาเนาะ นี่ที่เราได้มา นี่ดอกไม้ที่เราได้มา เฮ้ยนี่ก็สิเอามาปลูกใส่หน้าบ้าน นี่ โอเคเราจะปลูกต้นไม้แล้วอัน ก่อนไปลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อจ้ากดติดตามนำเด้อติดจ้า